สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะสอนการหาโคแฟกเตอร์นะ อันดับแรกเลยสัญลักษณ์ของโคแฟกเตอร์นะ Cij แล้วก็ชื่อเมทริกซ์นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราหา C 1 2นั่นหมายความว่าโคแฟกเตอร์ของแถวที่ 1 หลักที่ 2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกนะคะ ซึ่งในการหาโคแฟกเตอร์เราต้องใช้ minor นะคะโคแฟกเตอร์ A มีค่าเท่ากับลบ1ยกกำลัง i บวก j ก็คือหลักบวกแถวนะ แล้วก็คูณด้วย minor ij นะคะแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเนาะ ถ้าเราพูดถึงนิยามเราก็จะแบบเฮ้ยคิดภาพไม่ออกเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูตัวอย่างคือง่ายมากเลยนะคะเราลองมาดูกัน เราจะไม่ได้หาทุกตัวนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะ ดูเมทริกซ์ A แล้วก็จงหาแค่โคแฟกเตอร์ 1 2 โคแฟกเตอร์ 2 1 แล้วก็ 3 3 นะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างแค่นั้นเอง การที่เราจะหาโคแฟกเตอร์ 1 2 นะคะ ตามสูตรเลยก็คือลบ1ยกกำลัง ij ij คือไหนนี่ไง1บวก2นะคะ แล้วก็ minor ใช่ไหมคูณกับ minor minor คือการหา determinant ใช่ไหม ตรงนี้ก็แปลว่าตัดแถวที่1หลักที่2นะคะ ก็จะเหลือแค่เลขตรงนี้ เพื่อที่จะมาหา minor คูณกับลบ1 0 2 1นะคะ ตรงนี้1บวก2ก็ได้3ลบ1ยกกำลัง3ก็ได้ลบ1ใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยแบบอยากให้ครูจะบอกเด็กเสมอว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าหลักบวกแถวแล้วมันเป็นจำนวนคู่หนูก็เขียนลงไปเลยว่าข้างหน้าคือ1แต่ถ้าหลักบวกแถวแล้วเป็นจำนวนคี่หนูก็เขียนข้างหน้าเลยลบ1ไม่ต้องไปเขียนเลขชี้กำลังแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการลดเวลาของเรานะคะ เราก็จะย่อลงย่อลงเรื่อยๆเนาะที่แบบนี้เราก็จะได้ลบ1ใช่ไหมทีนี้เรามาหาเดทนะคะเฉียงซ้ายคูณเฉียงขวานะคะ ก็จะเป็นนะคะ เดี๋ยวใช้ปากกาแดงแล้วกันจะได้รู้ว่าส่วนนี้คือของ minor นะลบ1คูณ1ได้ลบ1ลบกับ เฉียงขวาคูณเฉียงซ้าย2คูณ0ได้0ก็จะเป็นลบ1คูณกับลบ1ลบ0ก็ได้ลบ1นะคะลบ1คูณลบ1ก็ได้1นะคะสำหรับตัวนี้โคเฟกเตอร์ตัวแรกก็คือได้1นะคะ ถัดมานะคะ C 2 1 A นะคะ อย่างเช่นตัวนี้2บวก1ได้3เขียนลงไปเลยว่าเป็นลบ1นะคะ แล้วตัดไหนตัดแถวที่2หลักที่1นะคะเราก็จะเหลือตรงนู้นก็คือ2ลบ2 3 1 ตัดแถวที่2หลักที่1 2ลบ2 3 1โอเคถูกต้อง ลบ1นะคะก็เขียนไว้ก่อนเลย ส่วนวงเล็บนี้นะคะ2คูณ1ได้2ลบกับ ลบ2คูณ3ได้ลบ6นะคะ ก็จะได้เป็นลบ1 2บวก6ได้8นะคะก็จะเป็นลบ1คูณ8ได้ลบ8ถัดมาเราหา โคแฟกเตอร์3 3 A 3บวก3เป็น3บวก3เป็น6เป็นจำนวนคู่ใช่ไหม ถ้าเป็นลบ1ยกกำลัง6มันก็ได้1นะคะซึ่ง1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะคะตัวที่มาคูณด้วยจะเขียนไว้ไม่เขียนไว้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นมันเพิ่งเริ่มต้นครูขอเขียนไว้ให้หนูดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวบางทีบางคนบอกเฮ้ยเด็กเลขมันหายไปไหนนะคะ ตัวนี้แถวที่3หลักที่3เนาะก็คือแถวที่3หลักที่3ก็จะเหลือ1ลบ1 2 1เฉียงซ้ายนะคะ ลบด้วยเฉียงขวาเนาะ ลบ1เอ้ย1เนี่ยเราไม่เขียนแล้วนะเพราะว่า1คูณกับอะไรก็ได้เท่าเดิมเนาะ1คูณ1ได้1ลบด้วย2คูณลบ1ได้ลบ2 1ลบลบ2ก็ได้3นะคะนี่ก็คือลักษณะของการหาโคแฟกเตอร์ของเรานะจ๊ะก็จะมีวิธีการทำประมาณนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ